Mission To The Moon Podcast
สวัสดีครับพบกับรายการ Mission To The Moon Remaster นะครับ From Home อีกแล้วพี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้ำ
โอเค
อ่ะก็ยังอยู่กันที่บ้านก่อนนะ <laughs> นะ
ก็ยังคงอยู่กันที่บ้าน ใช่ครับเราจะได้กลับไปน่าจะเดือนพฤษภาเลยเนาะพี่แจ๊ค
อ่าอย่างน้อยก็ต้องเดือนพฤษภาแหละดูทรงแล้วนะฮะนอกจากมีอะไรระเบิดโกโก้ครันช์ขึ้นมาอีกนี่ก็
ใช่
นะก็ไม่รู้จะยาวหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยเราที่
ใช่
Mission เราก็อืมแหมหลายงานซูมเหนื่อยเหมือนกันนะ ซูมนี่ใช้พลังงานเยอะกว่าเจอหน้ากันเยอะเลยนะเหนื่อยต้องใส่แรงเยอะ
ใช่
แล้วก็แล้วก็มัน
ใช่แล้วพูดขัดกันไม่ได้
ไม่มี interactive ใช่นะครับอ่ะ
อืม
ตอนวันนี้น่าสนใจมากนะครับขอบคุณอ้ำที่เลือกมาวันนี้เนี่ยชื่อว่าชนะใจคนเก้าประเภทที่ต้องเจอในชีวิต
ใช่
ครบเลยนะครบเลยเก้าคนนี้แทบจะครบเลยนะฮะ
ครบ
ก็ผมก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะ Enneagram เนาะ เอ่อ
ใช่ใช่พี่ครับ
ภาษาไทยมันชื่ออะไรนะ ลักปะใช่ไหม
ใช่คนรักแบบว่าก้าวรัก
ลัก เก้าลักใช่ไหมเออเป็นยังไงบ้างใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ อันนี้เนี่ยเป็นบทความที่ผมชอบมากเลยแล้วมันไม่มีใน mission ด้วยอันนี้คือไปเอามาใหม่นะครับ
อืม
เอ่อเพราะว่าเชื่อว่าเกิดมา ชีวิตหนึ่งเนี่ยน่าจะต้องเจอแน่นอนเก้าลักษณ์เก้าลักษณะ
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไปดูเอาไปลงใน
ต่างๆ
mission ดิคนน่าชอบนะเนี่ยพี่ยังชอบ
ได้เลย
อืม
ได้เลยครับ คือ
อ่ะ
คือกล่าวโดยสรุปก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเขาบอกว่าคนเราแบบ
มาฮะ
มีความแตกต่างกันสูงมากมีความมี diversity ที่แบบเลนส์กว้างมากเลยพี่แท็บคือตลอดชีวิตเนี่ยเราก็บางทีเราจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจครับอย่างเช่นแบบทำไมเขาคิดอย่างนั้น
ใช่
ทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้ทำไมถึงเป็นคนอย่างนั้นวันนี้ลองฟัง
อืม
Remaster ตอนนี้อาจจะเข้าใจคนมากขึ้นแล้วก็มีวิธีการรับมือการจัดการมาให้ด้วยนะครับ
ใช่ อืมครับ
บทความ
แน่นอนเข้าใจมากขึ้น
บทความนี้ เก้าประเภท เริ่มกันที่ประเภทประเภทที่หนึ่งเลยก็ได้พี่ครับ
อืม
หนึ่งคือ perfectionist
ครับ perfectionist
หรือว่าผู้ที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะครับ
ใช่
คนประเภทนี้ก็เป็นคนที่นั่นแหละตามชื่อเลยครับพี่ครับเนี้ยบมากนะครับจริงๆแล้วใน
อืม
mission เราเคยเขียนเรื่อง toxic perfectionism ไปด้วย ว่าแบบถ้าเกิดเป๊ะไปเนี้ยบไปเนี่ยมันทำลายคนอื่นยังไง
อืม
คนพวกนี้เนี่ยคาดหวังแต่สิ่งที่เป็น
ใช่
best case scenario ครับพี่ครับหรือว่าสิ่งที่เป็นมาตรฐานสูงเลยดีที่สุดต้องแบบต้องเป็นคนที่มีความขยันมีวินัยแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยมันเป็น
อืม
fix มาก ไม่สามารถแบบ
อืม
loose ออกมาได้มากขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเวลา loose เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเสีย value จากการทำงานตรงนั้น
control ไม่ได้
ใช่แล้วครับ
ไม่สามารถ control สิ่งที่ออกมาให้เป็นอย่างที่ตัวเองได้ก็จะรู้สึกหงุดหงิด อืม
ใช่แล้วเป็นคนที่เครียดหนักหงุดหงิด
ครับจริงๆธรรมชาติคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้สอนที่ดีนะพี่ชอบคำนี้คือเขาเขาเขาถ้าพูดถึงเรื่องมาตรฐานพูดถึงเรื่องหลักนู่นนี่อะไรเงี้ยเป๊ะ
ก็ อืม
ต้องเป๊ะประมาณเนี้ยก็คือ เวลาพูดถึงหลักการเนี่ยเราก็อธิบายว่าทำไมต้องเป็นหลักการแบบนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่ดีและในบางงานเราต้องการ
ครับ
perfectionist ด้วยนะในบางงานนะฮะในบางงานเช่นยกตัวอย่างแล้วกันว่า
อืม เห็นด้วย
เอ่อ งาน งานคราฟต์หนังโฆษณาอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องการ perfectionist เราต้องการคนที่แบบ
อืม
ทุกอย่างมันต้องเป๊ะเพราะว่า มันตัดสินกันนิดเดียวเองบางทีเนาะว่าแบบอันไหนมันออกมาดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางงานที่ดีเหมือนกันแต่ว่าข้อไม่ดีของ
ใช่
perfectionist ซึ่งพี่เขาพี่รู้จักหลายคนในชีวิตก็คือว่า เขาจะคือเขาจะเครียดง่ายอ่ะเพราะว่าทุกอย่างมัน ถ้ามันผิดไปนิดนึงเขาจะไม่พอใจละนึกออกไหมทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ ก็จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้สึกว่าคนเหล่านี้เก่งนะแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าเวลาทำงานด้วยก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่า
มีความเหนื่อยมีความกดดันเกิดขึ้นนะเพราะว่าไม่รู้ว่าทำถูกใจหรือเปล่า
กดดันกดดันอืม ใช่
นะครับ
นะฮะก็
อืม
เราเคยทำ toxic perfectionism ไปนะว่าถ้ามันเยอะเกินไปก็อันตรายนะฮะ
ก็อันตรายมากใช่จริงๆเนี่ยอาการ
อืม
perfectionist ครับที่ครับผมไปอ่านไล่อ่าน background มา มันเกิดขึ้นเพราะว่า ศิลปะมีผลนะพี่แท็บ
อืม
ศิลปะในยุคเก่าที่ที่เขาใช้ความแบบคลาสสิกมากๆหรือว่าศิลปะที่ต้องเป๊ะต้องสเกลก็เป็นแบบรูปปั้นเดวิดอะไรเงี้ยมันส่งผลให้คนเนี่ยรู้สึกว่าความเป๊ะเป็นความสวยงามและมันก็ติดตัวมนุษย์มาตามมาจนถึงปัจจุบัน
ต้องเป๊ะใช่ไหม อืม
อาการเหล่านี้เนี่ยก็
อืม
ผมว่ามนุษย์อ่ะก็มีความชื่นชอบในความแบบ ความเป๊ะ ความเป็น golden section บางอย่างอยู่นะครับซึ่งซ่อนอยู่ในใจเรา
อืม
มันเป็นหลักเชิงจิตวิทยานิดนึงนะครับแต่ว่า perfectionist ผมว่าเชื่อว่าทุกคนเป็นเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คน
อืม
นะครับอืม ก็
ก็
อันนี้คนที่หนึ่งจดจำไว้ก่อนนะครับ perfectionist
อืม
อืมคนที่สองครับพี่แท็บ giver
เออคนสอง giver ผู้ให้ผู้ช่วยเหลือนะฮะ
ผู้ช่วยเหลือ
อืม
ใช่ครับ เอ่อเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นตามชื่อเลยนะครับมีมีความ
อืม
kindness มีความเมตตามีจิตใจดีสุภาพถ่อมตัวชอบงานอาสางานที่เป็นแบบไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็คือจะสร้างพลังงานบวกให้กับเขานะครับเป็นคนที่
อืม
มักจะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นแค่มองตากันก็อาจจะรู้ใจแล้วนะครับแล้วก็มักจะเป็นคนที่
อืม
หลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการความขัดแย้ง
ใช่เออ
อืม
ต้องขีดเส้นตรงนี้เลยว่าหลีกเลี่ยงการปะทะแล้วก็ พยายามจะไม่ทำให้คนอื่น รู้สึกไม่พอใจตัวเองอ่ะคือเหมือนกับว่า
อืม
อ่าโอเคยอมยอมแล้วก็ยอมประมาณนี้นะอารมณ์แบบนี้นะ อันนี้คือลักษณะของของ
ครับ
giver หรือผู้ให้ซึ่งจริงๆก็ฟังดูดีนะครับก็จะเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่นะแล้วก็
giver อืม
แล้วก็เอ่อ จริงๆเป็นตัวประสานที่ทำให้ทีมหรือว่ากลุ่มเนี่ยกลมเกลียวนะฮะแล้วก็เป็นเป็นเป็น definition ของของคนที่จริงๆต้องเรียกว่าเป็นคนที่ ที่ดีอะนะ แต่แต่ว่า
ใช่
มันจะมีจุดหนึ่งก็คือว่าถ้าเอาใจคนอื่นมากเกินไป เจ้าตัวเนี่ยจะจะอึดอัดแล้วพูดไม่ได้ด้วยเพราะว่าเพราะว่าเป็น
ถูกต้อง
giver นะครับเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของ
อืม
จำจำถ้าจำไม่ผิดอดัมแกรนต์นี่แหละมั้งเขาบอกว่าเขาไปดูบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเนี่ยนะมาเนี่ย เกือบทั้งหมดเป็น giver แล้วคนที่ล้มเหลวหรือว่าชีวิตแย่ที่สุดเนี่ยก็เป็น giver เหมือนกันคือตลกมากเลยเพราะว่ามันเป็นสองขั้วเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างสองกลุ่มนี้ก็คือว่ารู้ว่า
ใช่
limit คืออะไร คือ คือคนที่รู้ว่า limit คืออะไรเนี่ยแล้วเป็นผู้ให้เนี่ยอันนี้จะประสบความสำเร็จเพราะว่าคนจะชอบคนจะรักแล้วก็ แล้วก็เอ่อก็ก็นึกออกไหมก็ก็เติบโตไปได้ในขณะที่ถ้าให้มากเกินไปโดยที่ไม่รู้ limit แล้วก็ไม่เข้าใจตัวเองนั่นนะในที่สุดก็คือจะ suffer แล้วก็จะกลายเป็นคนที่ชีวิตพังไปเลยก็มี
อืมเห็นด้วยครับผมว่า จริงๆถ้านึกเนี่ยแค่นึกลองนึกดูก็คนรอบตัวก็เป็นคนที่เป็น giver เยอะนะครับแต่บางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าข้อเสียของการเป็นคนที่เป็น
อืม
giver เสริมจากพี่แท็บแล้วกันก็คือการเสียความเป็นตัวเองเพราะว่ามันต้องไปตามใจคนอื่นเยอะ
ใช่
นะครับพอตามใจคนอื่นเยอะเนี่ยแล้วคนอื่น ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์อะความคิดมันก็เปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วพี่แท็บพอเขาเปลี่ยนหรือว่าไม่พอใจเราไปทีนึงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราบั่นทอนจิตใจของเรามากรู้สึกอึดอัดใจอืมบางทีเนี่ยก็จะ
อืม อืม
ส่งผลไปถึงอาการที่เรียกว่าซึมแบบซึมได้เลยนะครับคนที่เป็น
ถูก
giver เนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการพูดคุยหรือว่าการปฏิสัมพันธ์กับคนนิดนึง จริงๆแล้วพี่แท็บคนส่วนมากที่เป็น
อืม
giver จะเป็น introvert นะครับ
อืม
เอ่อคืออันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกันคือบางทีเนี่ยคนคนจะคิดว่าคนที่ชอบทำงานการกุศลต่างๆหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่สามารถพูด อะไรได้มากมายแต่ว่าคนส่วนมากนะครับที่เป็น giver ก็จะ เป็น introvert เพราะว่าคือคือส่วนมากเนี่ยคนจะคิดว่าแบบคนที่เป็น introvert เนี่ยจะจะไม่สามารถแบบออกไปงานสังคมได้จริงๆไม่ใช่อันนั้นเราอาจจะแบบจัดกันผิดไปนิดนึงนะครับ
ใช่
แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยก็มีความ kindness เนี่ยมีความเข้าเข้าถึงอกถึงใจคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนะครับ
อืม
ก็ giver กลุ่มคนที่สองนะครับจดจำ giver ไว้
อืม
จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าพี่แท็บคิดว่าตัวเองเป็นคนลักษณ์ไหน เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ
อืม
กลุ่มที่สามเรียกว่า achiever พี่แท็บ ผู้ใฝ่ความสำเร็จ
อืม
คนที่มีเป้าหมายชัดเจนมีโกเดียวในชีวิตเลยนะครับกระหายความสำเร็จมากชอบพุ่งชนเข้าเข้าเข้ากับทุกอุปสรรค อยากเจอทุกปัญหาความสุขของเขาเนี่ยคือการได้ขึ้นไปอยู่ที่ยอดเขา แล้วมองเห็นว่าตัวเองอยู่ในจุดนั้นแล้วมีอนุสรณ์สถานมีภาพลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็เป็นที่จดจำ นะครับมีอะไรให้ทำตลอดเวลาเพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงเป้าหมายของเขา
อืม
ก็ ลักษณะหลักสำคัญเลยที่ครับของคนที่เป็น achiever คือเป็นคนชอบแข่งขัน
เออสงสัยพี่อันนี้แหละถ้ายังยังไม่ได้ไล่ไปจบนะแบบแต่ว่าพี่ไม่ต้องการอนุสรณ์สถานนะต้องให้ใครได้ อ่ะแต่ว่าในในเชิงในเชิงในเชิงเปรียบเทียบเข้าใจได้อ่าโอเคอันนี้แต่ว่าทุกคนเชื่อว่ามันจะมีลักษณะเด่นกับลักษณะที่เสริมถูกไหมไม่ได้มีใครแบบเป็นสามอย่างเดียวแน่ๆพี่ก็มีผสมผสมกัน
ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม ต้องถูกต้อง อืม
เออ ใช่ครับคนที่มีเป็น achiever จะจะชอบแข่งขัน จะจะเห็นทุกอย่างเป็นการแข่งขันหมดเอางี้ถ้ามีชาร์ตเมื่อไหร่อ่ะสนุกเลยคือจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากได้ชาร์ตอ่ะคือแบบช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เอ่อซึ่ง
ครับ
ตัวเองเนื่องเนื่องจากพี่คิดว่าพี่เป็นกลุ่มนี้พี่ก็อาจจะอธิบายได้เพิ่มว่าเอ่อข้อดีก็คงจะมีแหละก็ก็ก็ได้ทำตามสิ่งที่แบบ เอ่อตัวเองแบบรู้สึกว่าเออต้องต้องอยากทำเป้าหมายนู่นนี่แต่ข้อเสียของมันชัดเจนมากเลยก็คือว่าเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำต้องมี
อืม
purpose เสมอ นึกออกไหมคือแบบว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ย
อืม
มันจะต้อง จะต้องส่งผลไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างซึ่งเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็คือชีวิตมันฝืดไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่บางทีนะในบางบางมุมบางมุมนะฮะ
ครับครับ
เอ่อ การเสพติดการแข่งขันมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันทำให้เรา คือกดดันอ่ะคือเรานึกถึงคนที่ต้องลงสนามทุกวันน่ะมันเหนื่อยนะ
อืม
ใช่ไหมมันเหนื่อยมากใช่ไหมเออเนี้ยก็เพราะแล้วแล้วบางทีเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้คิดว่าเขาแข่งกับเรานะคนอื่นเขาก็ชิวๆแต่อันนี้ก็จะแข่งกับเขาอยู่นั่นน่ะก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอ่อหลายครั้งเนี่ยเวลาล้มเหลวหรือว่าไม่ได้ตามที่
โอเค
คิดไว้เนี่ย ก็จะรู้สึก รู้สึกเครียด นะฮะ
อืมโอเค
แล้วก็บางทีเนี่ย เพราะเพราะว่าโฟกัสการแข่งขันเยอะมากเนี่ยบางทีลืมดูแลจิตใจคนรอบข้างเป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นเป็นได้เหมือนกันนะฮะ
โอ้
เอ่อ อันนี้คือ ลักษณะของของคนประเภทนี้จริงๆคุยด้วย สองสามครั้งก็รู้แล้วว่าเป็นประเภทนี้มันมันมันโดดมันเด่นมากนะมันจะชัดเจนว่าเออแบบทุกอย่างเป็นยังไง
อืม
มี building block ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ใช่
ก็เป็นก็เป็นกลุ่มหนึ่งอ่ะประเภทที่สี่ครับ individualist ใช่ไหม
individualist ครับผู้ที่มีอารมณ์ศิลปินศิลปินจ๋าศิลปินหนักๆมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากมีความยูนิคสูงครับพี่แท็บ
อ่า อืม ใช่อันนี้โดดเด่นมากๆอืม
เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ใช่ครับหลายคนอาจจะมองว่าแปลกแหละหรือว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เป็นคนคนที่เป็นมีความครีเอทีฟสูงมากครับ
อืม
สะท้อน ประสบการณ์ในอดีต ออกมาในการสร้างสรรค์ผลงานแบบไม่ซ้ำใครเลย จริงๆแล้วคนที่คนที่โดดเด่นออกมาในหน้าประวัติศาสตร์ส่วนมากก็จะเป็น
อืม
individualist คนที่มีอารมณ์ศิลปินมากๆมีความแตกต่างนะครับ
ใช่ ถูกต้อง อืม
แต่ว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีลูกผสมของความเป็น perfectionist นิดนึงครับก็คือ
อืม
มักจะอารมณ์ไม่ดีถ้าเกิดอะไรเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองหวัง
อืม
นะครับ หรือว่าสำคัญเลยก็คือได้ไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นตัวเอง
อ่า
อย่างเช่นแบบมี purpose เหมือนที่พี่แท็บบอกแต่ว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายว่าเอ้ยอยากเป็น something อยากเป็นบางอย่างแต่ว่าณปัจจุบันต้องไปทำอย่างอื่นก่อนเขาจะไม่ค่อยมีความอดทนกับจุดนี้เท่าไหร่
อืม อืม
อืม
อืม
ใช่อันนี้คือผู้มีอารมณ์ศิลปิน
ชัดเจนอันนี้ก็จะเห็นชัดจริงๆแล้วบุคคลที่เอ่ออย่างที่อ้ำบอกคืออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์มีความสำคัญในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมักจะเป็นคนกลุ่มนี้จริงๆนะ
ใช่
เป็นคนกลุ่มนี้เป็นหลักเลยแหละนะฮะ ประเภทที่ห้าคือ investigator นะฮะ
ครับ
นักจะใช้นักนักสืบนักคิดนักสังเกตนัก
นักนักสังเกตนักสืบนักคิด
นักวิเคราะห์ อ่า มันมันเชื่อมโยงกันนะเออ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือชัดเจนนะ
คนประเภทนี้
ถ้าเกิดเป็นนักนักสืบมันก็จะมีลักษณะแบบหนึ่งที่เราเราพอนึกออกว่าเอ๊ะมันจะต้องมีลักษณะแบบไหนนะฮะเป็นยังไงคนแบบนี้เป็นยังไงกลุ่มนี้เป็นยังไงอืม
ใช่แล้ว เป็นคนที่คิดเยอะคิดเยอะก่อนพูดผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมอาจจะเป็นกลุ่มนี้
อ่า อืม
investigator นะครับก็คือเป็นคนที่คิดเยอะก่อนพูดชอบวิเคราะห์คือปกติเนี่ยเวลามีคนพูดมาหนึ่งเนี่ยอาจจะคิดไปแล้วสิบ
อืม
แบบว่ามีความเป็นไปได้มี logic บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในในจิตใจนะครับแล้วก็เป็นคนช่างสังเกตเหมือนพวกอย่างที่พี่แท็บบอกนักวิทยาศาสตร์นะครับนักสืบต่างๆเนี่ย
อืม นักสืบ
ก็จะมองหาความเป็นไปได้หลายๆอย่างเหมาะกับงานที่แบบ
อืม ใช่
เป็นพวกนักวิจัยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
นักคนพี่
ลักษณะนิสัย
พี่ใช้คำว่านักค้นหาความจริง
อ่า
อ่านักจริงๆงานวิจัยกับงานนักสืบตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะในเชิงของปรัชญาของมันนะว่ามันคือการค้นหาความจริงในอะไรบางอย่างถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
เอ่อกระบวนการทางความคิดของคนกลุ่มนี้ จะ พี่พี่เคยทำงานกับคนกลุ่มนี้นะเขาจะเป็นคนที่ เวลาไปถามเขาแล้วแบบจะเอาคำตอบอย่างนี้ไม่ได้นะต้อง ต้องให้เวลา แล้วเขาจะแจกแจงมาเป็น step เลยหนึ่งสองสามสี่นะไปหาข้อมูลก่อนเอ่ออะไรที่พูดออกมาเนี่ยจะมีข้อมูลสนับสนุน แม้ว่าเป็นสมมติฐานเนี่ยก็ยังก็ยังบอกบอกชัดเจนว่านี่คือสมมติฐานนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือผิดเดี๋ยวต้องไปทดลองดูก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม เหมือนส่งเล่มทีสิบให้ตลอดเวลา <laughs> มีขั้นตอน
อืม ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ใช่
ครับ
มีขั้นตอน
เออ
ซึ่งอันนี้เป็น part สำคัญมากเลยนะของของของยุคปัจจุบันพี่ว่ามันต้องมีคนที่คอย
อืม
วิเคราะห์ข้อมูลมานั่งอธิบายมานั่งเล่าว่าโอเคมันเป็นแบบนี้เพราะหนึ่งสองสามสี่นะฮะซึ่งคนคนกลุ่มนี้สัญลักษณ์อันนึงที่โดดเด่นมากคือใจเย็น ซึ่งมันก็ช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนคิดก่อนพูดถูกไหมก็ต้องเป็นคนใจเย็น
อ่า ใช่
เพราะถ้าเกิดใจร้อนมันคิดก่อนพูดไม่ได้มันจะสวนอย่างเดียว อ่าอันนี้ก็อันนี้คือใจเย็นนะแล้วก็ค่อยๆคิดจริงๆว่ามันมี
ใช่ใช่
มันมีข้อมูลอะไรอยู่บนโต๊ะบ้างเราก็ค่อยเรียง
อืม
อ่ามีความอดทนสูง
ใช่แล้ว
ในการที่จะ ค่อยๆแงะข้อมูลทีละ step ไม่ได้ว่าแบบต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะไม่ใช่นะครับอืม
ใช่ใช่โอ้โหคนกลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นคนรักสันโดษด้วยครับรักษาระยะห่างกับคนอื่น
มีอย่างอื่นอีกไหม ใช่
เพราะว่าเพราะว่าสมองมันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น brainstorm อยู่ในนั้น
อ่า
แล้วมันทำให้แบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะตอนนี้อย่าเพิ่งคุยกันเพราะว่ากำลังคิดอยู่อะไรเงี้ยครับก็จะมีความ
อืม ที่เพิ่มอีกอันหนึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ชอบเสียงดังด้วยเท่าที่พี่เจอมานะ
<laughs> ใช่
คือคือชอบความสงบอ่ะชอบความสงบหมายถึงว่า
ต้อง
ต้องต้องนิ่งๆ environment ต้องนิ่งๆอืม
อืมโอเค
หรือแล้วแล้วถ้าเกิดนึกนึกภาพคนคนกลุ่มนี้บางทีเพลงก็จะเป็นเพลงแบบเพลงคลาสสิก
ก็
เปียโนอะไรแบบเนี้ยแจ๊สอะไรเงี้ยที่มันเป็นเพลงที่แบบบรรเลงแบบ
อ่า
ทำให้สมาธิดีๆอืม
อืม
ครับอ่ะ
ใช่คิดเยอะๆแบบโนแลนโนแลน
อ่า
ประมาณนั้นใช่ครับ
เอ้ยแต่ข้อควรระวังของ
เออ
investigator คืออันนี้นะคือว่า เอ่อเนื่องจากว่าใช้เหตุผลเป็นหลักพูดกับตัวเลขเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีงานบางงานมันแก้ปัญหาด้วยเรื่องนี้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเอ่อมันจะรู้สึกบางทีเขาจะรู้สึก
อ่า
ขัดแย้งที่ต้องที่ต้องที่ต้องดีลกับคนที่ ขอตัวเลขหน่อยแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย คือบางทีมันไม่มีให้เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่ต้องระวัง
อืม
ครับอ่ะข้อที่หกคือ
อืมอืม เป็น loyalist
ครับ
นะครับหรือว่าผู้จงรักภักดี
อืม
แล้วก็เป็นนักตั้งคำถามด้วยครับ
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความ stable สูงมากครับเป็นคนที่มีความมั่นคงนะครับ
อืม
ทำงานเป็นระบบระเบียบเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดต่างกับ investigator นิดหนึ่งนะครับอันนั้นอ่ะคือเป็นคนคิดแต่อันนี้เป็นคนที่ operation ได้ดี
อืม
นะครับเออก็คือมีความแบบรอบคอบชอบทำอะไรที่มีความแน่นอนคนกลุ่มนี้เนี่ยเหมาะกับการไปทำงานอยู่บริเวณหน้างานที่ต้องใช้ความระมัดระวังความเป็นสูง
อืม
คุมคน นะครับ
อืม
แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงเพราะว่าเป็นคนที่เป็นผู้จงรักภักดีมีความ loyalist นะครับแล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะ
อืม
มักจะตั้งคำถามกับการเปลี่ยนแปลงเสมอ
อืม
อย่างเช่นแบบว่าสมมติถ้าเรา จะมีการปรับโครงสร้างบางอย่างในองค์กรนะครับ
อืม
คนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มแรกเลยที่กังวล
อืม
นะครับเออแล้วก็ไม่ชอบกับการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ไม่อยาก
อืม
เอ่อแล้วพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ปรับตัวได้ช้ากว่าคนอื่น
อืม
เพราะว่าเขาจะแบบมีความถนัดในในการทำงานรูปแบบหนึ่งมาแล้วแต่ถ้าใช้เวลาแป๊บนึงเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นคนที่สามารถทำงานอยู่ในระบบ
อืม
operation ได้อย่างดีเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ก็คือผู้จงรักภักดีและตั้งคำถามซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมแบบเป็นไม่ได้เลยพี่ครับ
อืม
<laughs> ยากไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าคนส่วนมากก็เป็นนะ เห็นเห็นคนหลายคนที่เป๊ะๆอะไรครับก็มีความมั่นคงสูง
อืม ครับ
ประเภทที่เจ็ดครับพี่แท็บ
เป็นไงครับ
คือนักผจญภัย นะครับผู้รักสนุก
อืม
พลังงานล้นเหลือมากๆนะครับเป็นมีความเป็นชายหื่นตลอดเวลาแบบว่าเป็นเด็กมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเสมอซุกซนขี้เล่นช่างขี้สงสัยนะครับแล้วก็ ข้อข้อดีของคนกลุ่มนี้เลยก็คือเป็นคนที่สามารถทำ multi function ได้ดีครับทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ดีเปิดทีวีดูซีรีส์ทำงานคือทำทุกอย่างพร้อมๆกันได้ดีถ้าเราลองคิดคิดตามเนี่ยจริงๆเพื่อน
อืม อืม
ของเราหลายๆคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็จะมีความแบบว่ามองโลกในแง่ดีคน
อืม
positive มากๆมองว่าโลกเนี่ยเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นที่พร้อมจะลงไปเล่นอยู่เสมอ
อืม
น่าอิจฉาคนกลุ่มนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวก นะครับเป็นคนที่มีความ
อืม
positive เอ่อแต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งเลยที่ครับก็คือคนกลุ่มนี้เนี่ยพอลงไปเล่นในสนามหนึ่งแล้วก็จะมีความเบื่อง่าย ก็คือพอมันไม่สนุกแล้วอ่ะก็จะไม่อยากทำกับสิ่งนั้นอีกแล้ว
เข้าใจเลยอืม
ใช่นักผจญภัย ส่วนมากนะครับจะมีความมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักที่แท้อันนี้เนี่ยจาก research deep research ที่หามา
เออ
คือพอ รู้สึกว่ามันจำเจรู้สึกว่ามีความเบื่อ ก็จะมีความแบบ ต้องดีลกับความรู้สึกตัวเองมากจนบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้แคร์กับความรู้สึกของคู่หรือว่าอีกคนหนึ่ง ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีการสั่นคลอนเกิดขึ้น
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราลองคิดดูดีก็อาจจะมีมีผลมีส่วนตรงนี้มากเลยนะครับ
อืมจริงนะ
เหลืออีกสองสองข้อนะครับแปดคือ Challenger ผู้นำลองคิดดูอีกทีก็ได้นะพี่แท็บว่าพี่แท็บเป็น
อืม
Achieve หรือว่าเป็น Challenger นะครับอันนี้คือผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย
อืม
นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบ ปกป้องคนอื่น อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมามีการ ชอบเป็นคนที่ได้รับไปเป็นคนควบคุมคนอื่นมากกว่าจะถูกคนอื่นควบคุม
อืม
อืมเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบเผด็จการในตัวนิดนึง
อืม
<laughs> นะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ เอ่อหัวแข็งนะครับแล้วก็ทำแต่ do the right thing อย่างเดียว แปลว่าต้องถูกต้องมันต้องถูกพูฟว่ามัน
อืม
transparency จริง
ต้องตัดสินใจต้องใช้สัญชาตญาณเยอะๆอ่าคนกลุ่มนี้จะแบบอ่าต้องตัดสินได้ต้องแบบต้องฟันธงเลยนะแบบเนี้ยอ่าเป็นต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่แล้ว
อ่ะ
นะครับ
ก็นี่แหละข้อข้อเสียของของลักษณะจริงๆข้อดีข้อเสียมันสามารถบอกได้รวดเดียวเลยทีก็จะเป็นคนไม่ค่อยฟังคนอื่นบางทีนะแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นในตัวเองมากเพราะว่าถ้าไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากก็จะทำแบบนี้ไม่ได้แต่พอเชื่อมั่นตัวเองมากเนี่ยก็
อืม ใช่
ก็บางทีมันก็เยอะเกินไป คิด
อืม
ผมก็จะไม่ค่อยรับฟังคนอย่างเงี้ยบางทีต้องระวังอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ข้อสุดท้ายนะประเภทสุดท้ายก็คือ
ครับ
peacemaker นะฮะ
ครับ
ผู้รักสงบนักสร้างสันติ อืมเป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งอ่ะคนกลุ่มเนี้ย
โอ้ อันนี้แบบไม่ชอบแบบร้อยเลย
เออ
รักความกลมเกลียวมากมีความแบบว่าเพลง
อืม
Imagine ของจอห์นเลนนอนนะครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับก็คือมองมองโลกในแง่ดีแล้วก็มองคนอื่นเป็นคนที่ เชื่อเชื่อในความดีในตัวคนอื่นเสมอ
อืม
เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี ไม่ว่าพฤติกรรมที่เขาทำมันจะเลวร้ายหรือว่าแย่แค่ไหนเนี่ยคนกลุ่มนี้จะมองหาส่วนที่ดีให้กับคนอื่นได้เสมอซึ่งเป็นแบบผมว่าเป็นพลังพิเศษที่ดีมากเลยนะสำหรับ
อืม
กลุ่มคนที่เป็น peacemaker นะครับแต่ว่า เวลาเจอความเครียดมากๆเนี่ยคนกลุ่มนี้จะจัดการอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีเหมือนกัน คือถึงแม้ว่าจะเป็นผู้รักสงบเนี่ยแต่ว่าอารมณ์ในใจมันไม่ได้สงบ
อืม
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเขาเป็นห่วงเป็นใจคนอื่นมากจนเกินไป
ครับ
อันนี้เก้าลักษณ์นะครับไล่มาแล้วนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับ
อืม
อี พี นี้แต่ว่า มันจะถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มอีกทีหนึ่งพี่แท็บอันนี้น่าสนใจ
ครับ
ก็คือเราอาจจะไม่ต้องจำได้หรอกว่าเก้าลักษณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงหรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเหมือน
อืม
เราเหมือน peacemaker ผสมกับ giver ผสมกับบางอย่างนะครับ มันถูกจัดกลุ่มออกมาได้ประมาณสามกลุ่มดังนี้ครับ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม
อืม
heart นะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้ความรู้สึกเป็นหลัก ใช้หัวใจเป็นหลักในการตัดสินใจเรื่องบางอย่างนะครับกลุ่มนี้จะประกอบด้วยคนที่เป็น giver ครับพี่ครับ คนที่เป็น achiever
อืม
และก็คนที่เป็น individualist หรือว่าผู้ที่มีอารมณ์ศิลปิน
อืม
บางทีเนี่ย คุณอาจจะเป็นสามคนเนี่ยผสมกันอยู่ พี่ครับอาจจะเป็น giver ผสมกับ achiever แล้วก็ individualist มีความเป็นศิลปินและที่ใฝ่ความสำเร็จแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คน
อืม
นะครับเออ
อันนี้คือ heart นะฮะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกอ่ะ
แล้วก็ กลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่ม head นะครับหรือว่าใช้ใช้สมองใช้หัวเป็นหลักใช้การคิดวิเคราะห์เป็นหลัก
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมี investigator นะครับหรือว่านักคิดนะครับมี royalist ผู้จงรักภักดีคนที่ทำงานเป็นระบบได้ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือนักผจญภัย
อืม อืม
มีความรักสนุก
ครับ
ด้วยความที่มันต้องใช้แบบ เหตุผลผสมกับความคิดสร้างสรรค์เยอะๆเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้สองสิ่งนี้ประกอบกันเป็นสัญชาตญาณ
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยจะถูกจัดกลุ่มเป็น ส่วนมากจะถูกจัดกลุ่มเป็นนักคิดหรือว่านักเขียนบางอย่างหรือว่านักเอ่อวางแผนส่วนมากจะเป็นคนกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มที่เป็นใช้เฮด
อืม
สุดท้ายก็คือ body ครับกลุ่ม body หรือว่าใช้ร่างกายใช้ energy ใช้พลังงาน คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้สัญชาตญาณหรือว่า sense เป็นหลักเลยนะครับในการทำพฤติกรรมบางอย่าง การจะมุ่งไปข้างหน้ากับเส้นทางหนึ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกต้องเนี่ยเขาจะใช้พลังงานของตัวเองทั้งหมดเนี่ยมุ่งไปสู่จุดนั้นนะครับ
อืม
คือคนที่เป็น challenger หรือว่าเป็นผู้นำคนที่เป็น peacemaker นะครับแล้วก็คนที่เป็น perfectionist หรือว่าผู้ที่ชอบความสมบูรณ์แบบนั่นเอง กลุ่มอ่ะแบ่งออกเป็นอย่างนี้พี่ทักประมาณนี้แหละ head heart แล้วก็ body นะครับ
อืมครับ
สามกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราถูกจับกลุ่มมาแล้วเราเราแยกออกมาของแต่ละคนเนี่ยจะพบว่าในชีวิตเราสมมติถ้ามีเพื่อนประมาณสิบคน คือคือผมไม่แน่ใจว่าคนเราเนี่ยจะมีเพื่อนในชีวิตประมาณกี่คนแต่ว่าจะมีคนกลุ่มประมาณสามกลุ่มนี้แหละอยู่ในชีวิตเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
อืม
อืม
จริงครับ อ่าก็จริงๆความแตกต่างเนี่ยเป็นเรื่องที่มนุษย์เราแตกต่างกันเยอะมากนะในเชิงของความคิดในเชิงของความรู้สึกในเชิงของการใช้ว่าอะไรตัดเอามาตัดสินชีวิตเนี่ย
นะครับ
เอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่อยาก เราถ้าเรารับรู้เสมอว่าความแตกต่างนี้มันมีอยู่จริงเนี่ยก็จะทำให้เรา เข้าใจคนอื่นมากขึ้นเราจะมองคนอื่นในอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็
ใช่ ต่อ
แล้วก็เวลาเราดีลกับคนแต่ละแต่ละประเภทเนี่ย การการเครื่องมือของเราก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองเราก็จะอยู่ในในโลกที่อย่างมีความสุขมากขึ้นนะฮะ
อืม
เอ่อปิดท้ายด้วยประโยคที่ชอบนะเราเราไม่สามารถบังคับให้ใครเหมือนกันได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เป็นเรานี่แหละ
ถูกต้องเลย
อืมนะครับโอเค
ใช่ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อีพี
ครับ
นี้ยาวหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ
ครับผม
ก็สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่อี พีต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.